สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกท่านคะดาวศุกร์ย้ายรอบนี้มาให้โชคให้ลาภมาให้คุณแก่ชาวราศีกรกฎเต็มๆดาวมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆไม่ได้พูดลอยๆนะคะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะโชคดี ดาวจะนำโชคลาภมาให้ และจะนำโชคลาภด้านใดมามอบให้กับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวศุกร์ย้ายในวันที่ 21 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 นะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภหลายด้านเลยทีเดียวที่สำคัญปากมีเสน่ห์คนจะช่วยเหลือดีมีโชคลาภด้านการงานและการเงินมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยและท่านจะเกิดโชคลาภได้รับข่าวดีจากการเดินทางบางท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็ถือว่าจะราบรื่นได้รับความสำเร็จซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จหากคาดหวังสิ่งใดถ้าท่านทำเต็มที่โอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จก็มีสูงมากดาวย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะท่านจะเกิดโชคลาภทางด้านการงานและการเงินมีดวงได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้โดยเฉพาะด้านการเงินดวงค่อนข้างที่จะโดดเด่นดวงดีขึ้นหากที่ผ่านมานะคะท่านทำอะไรก็ตามมักจะติดติดขัดขัดในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะดีขึ้นอะไรที่เคยยากๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้ก็จะง่ายขึ้นบางท่านนะคะมีดวงจะได้สิ่งของถูกใจ คนก็จะให้การช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านติดขัดมีปัญหาหรือในวันที่ท่านต้องการความช่วยเหลือบางท่านในช่วงที่ผ่านมาปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะรายจ่ายก็เยอะชนิดที่ว่าจ่ายจนงงวันๆไม่รู้ว่าจะจ่ายค่าอะไรบ้างแต่พอในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาน้อยลง บางท่านก่อนหน้านี้ประมาณ1สัปดาห์ด้วยซ้ำท่านจะเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภบางท่านก็จะได้โชคลาภได้รับข่าวดีด้านการเงินหรือบางท่าน ก็จะได้รับข่าวดีด้านการงานด้วยการเงินจากที่ติดติดขัดขัดก็เริ่มที่จะหมุนได้คล่องขึ้นแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ไวขึ้นซึ่งเกิดจากตัวท่านเองมีความมุ่งมั่นนะถ้าได้ทำอะไรแล้วในช่วงนี้ท่านจะเต็มที่ตะบี้ตะบันทำจนสำเร็จปัญญา ดีปัญหา ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาเกิดก็จะแก้ไขได้หากต้องการอะไรแล้วท่านจะเต็มที่มากๆมีความพยายามมีความอดทนสูงไม่กลัวความเหนื่อยยากลำบากโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ ท่านขยันมากขายของเก่งมากมีการปรับเปลี่ยนและพลิกแพลงการขายค่อนข้างที่จะบ่อยหากค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ท่านก็จะไลฟ์สดแบบชนิดที่ว่าลืมเวลาไลฟ์สดกันเลยทีเดียวแป๊บๆโอ้ยผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงและที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ท่านทำ ผลที่ท่านจะได้ก็คือว่า สามารถระบายสินค้าได้มากขึ้นลูกค้าให้ความสนใจสั่งซื้อสินค้าท่านเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเกิดจากคำเชิญชวนและท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจลูกค้าได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ออเดอร์รายใหญ่ลูกค้าจะช่วยแชร์ช่วยซื้อสินค้าสำหรับท่านใดนะคะที่ทำมาค้าขายให้ลองปรับเปลี่ยนการขายนะคะจะดีมากๆสำหรับท่านใดที่รับซ่อมต่อเติมรีโนเวททำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ service งานบริการหรือแม้แต่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ในช่วงระยะเวลานี้งานดีขึ้นชัดเจนรายรับเพิ่มขึ้นน่าชื่นอกชื่นใจสมกับที่ท่านนั้นปาดเหงื่อ คือพูดง่ายๆ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแหละเสื้อเปียกเลยนะบางวันกว่าจะได้เงินมาถือว่าคุ้มค่าบางงานทำน้อยได้มากหากทำงานประจำก็จะมีรายรับเพิ่มขึ้นได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่นั่นละค่ะได้ค่าล่วงเวลาได้เงินพิเศษซึ่งเกิดจากมีคนใช้ไหว้วานให้ทำงานบางอย่างให้และให้ค่าตอบแทนเป็นเงินบางท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีมากยังคงมีปัญหาแต่ท่านมักจะแก้ไขได้หากแข่งขันอะไรกับใครท่านก็จะอยู่เหนืออีกฝ่ายท่านใดที่ว่างงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าหยุดที่จะสมัครงานนะคะทั้งไปด้วยตัวเองและสมัครผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ควบคู่กันไปถ้าท่านไม่เลือกงาน ถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปขออภัยนะคะพูด ลิ้นชักจะพันกันละถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไป ไม่รอแค่ จะต้องเป็นงานที่ตรงกับที่ท่านเรียนมานะคะ โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวมาให้โชคให้ลาภออกสมัครงานไว้ค่ะอยากจะได้อะไรให้เร่งลงมือทำและอย่าเพิ่งเลือกงานนะคะท่านจะได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านคาดหวังท่านใดที่กตัญญูชอบช่วยเหลือใจบุญสุนทานทำบุญเรื่อยมาช่วงนี้ความดีจะปรากฏผลบุญส่งเสริมผลักดันท่านเมื่อดวงเปิดท่านก็จะได้ รับสิ่งดีๆนะคะจะเกิดโชคลาภได้รับความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้และแนะนำนะคะช่วงนี้ให้ท่านหมั่นทำบุญสะสมเอาไว้สะสมแต้มบุญเรื่อยๆท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดทำเลยนะคะ เป็นช่วงที่ท่านทำบุญขึ้นเชื่อเถอะท่านจะได้รับสิ่งดีๆแน่นอนมีโชคลาภมากกว่า2เรื่องค่อนข้างที่จะโดดเด่น พลิกจากแย่ๆกลับมาดีในวันที่กำลังจะแย่ก็มักจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยเกิดปาฏิหาริย์หลายครั้งบางท่านนะคะถึงขั้นได้ทรัพย์สินมีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านกันเลยทีเดียวในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ได้พูดมั่วๆนะคะช่วงนี้ท่านดวงดีจริงๆให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างท่านจะสัมผัสได้เลยว่ามันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาใหญ่ๆซึ่งท่านพยายามแก้ไขในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าแก้ยังไงก็แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาเหล่านั้นจะแก้ไขได้มีทางแก้ทางออก ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์วิตกกังวลใจกับปัญหาเหล่านั้นนะคะยิ่งทำยิ่งได้นะคะยิ่งเหนื่อยยิ่งดีได้รับทรัพย์สินเงินทองเพิ่มขึ้นบางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนในช่วงระยะเวลานี้ รายรับเพิ่มขึ้นปิดยอดได้ตามเป้าแน่นอนถ้าท่านนั้นไม่หยุดที่จะ ออกหาลูกค้านะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม ค้นพบช่องทางการขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจมีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านบางท่านได้บ้านรถที่ดินอสังหาเลยนะคะหรือบ้านรถที่ดินอสังหาจะให้โชคให้ลาภให้ข่าวดีหากท่านตั้งใจที่จะกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินท่านก็จะทำสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินมีคนเมตตาช่วยเหลือดีค่ะทั้งด้านการงานและการเงินมีโชคลาภจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ภาระค่าใช้จ่ายยังคงสูงแต่ว่าท่านจะรับมือได้โดยภาพรวมดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ท่านจะมีโชคลาภการงานยังคงเหนื่อยรายรับเพิ่มขึ้นระวังคนกลั่นแกล้งรังแกจะทำอะไรอย่าได้ประมาทให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่บอกมาท่านจะได้สัมผัสแน่นอนแต่ว่าจะแตกต่างกันออกไปนะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเพราะนี่เป็นดวงรวมนั่นเองค่ะข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขอย่าได้ติดขัด และอย่าได้มีอุปสรรคในการทำงานให้ชีวิตราบรื่นอยากได้อะไรก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามสวัสดีค่ะ